วันนี้เรามาที่ Chanintr Clearance Sale นะคะ มาดูเฟอร์นิเจอร์ลดถึง 90% กัน 24,000 เห็นไหมได้อยู่ราคา ได้อยู่ที่นี่นะคะ ไม่ได้ไปอยู่ที่อื่น <laughs> ทำไมทรงมันเหมือนโถส้วม สวัสดีค่ะเจ๊กอฟนะคะและกันน้ำหวานวันนี้เรามาที่ Chanintr Clearance Sale นะคะ มาดูเฟอร์นิเจอร์ลดถึง 90% กันสำหรับ Chanintr Clearance Sale นะคะ ปีนี้เป็นปี 2023 นะคะ เขาจัดทุกปีแหละ ปีละครั้ง 2 ครั้งเนอะใครมาไม่ทันปีนี้ก็ไปปีหน้าได้หรือว่าสิ้นปีเขาจะมีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าข้างในจะมีอะไรให้เจ๊ช็อปบ้างนะคะ และเจ๊จะซื้ออะไรบ้างค่ะ ไปดูกันค่ะ อ๋อเขามีแบบโซนนี้ด้วยนะคะ อยู่ข้างนอก หวานเข้าไปนอนดิปะ
ไปนอนฝรั่งตลกตลกนอน
ไม่ ของกูอ่ะเขาของเขาหัก
อันนี้ใช้งานยังไงอะคะก็คือนอนอย่างนี้เลยเหรอ
นอนแบบห้อยอย่างนี้เหรอ
อาจจะผูก ก็
อ๋อต้องซื้อเต๋าหนักๆหน่อย
เออก็เข้าใจถูก
แข็งแรงหน่อย
แล้วข้างในก็เอาอะไรไปปูปูอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ ได้
แล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาเข้าไปนอนแล้วมันพังไหม
เขารองรับได้120
120หวานได้
120 ก็สองคนสามคนไม่ได้สิ
ไม่ได้ได้สองคนตัวเล็กๆหวานเข้าไปดิ
อันนี้ลองนั่งได้ปะ
ได้หวานได้หวานไม่ถึง100 <laughs>
วึบใส่หัว
กิ้งเลยกิ้งเอาไว้
คุณนิ่งอยู่นะเธอ
ดีเหรอไม่ตลกแต่ว่าถ้าเกิดฉันเข้าไปจะตลก
อารมณ์แบบอยากอยู่ในเต็นท์แต่ก็อยากจะ modern และอยากจะตากอากาศ ไม่ต้องกางเต็นท์ไงอย่างเงี้ยเออ
อันนี้นะคะเตียงที่เจ้ชอบมาดูราคากันนะคะ 185,000 เหลือ 34,000 ค่ะ American King 130,000ต่อตัวนะเหลือ 76,500อุ้ยตัวนี้น่ารักอะเธอ ตัวเท่าไหร่ดูสิ
ประมาณ38,000
38,000
แต่ว่าปกติจะราคาเป็นแสนเลย
ปกติ 71,000อ๋อสูง89อันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ Chanintr เป็น warehouse อันนี้ก็ราคาเต็มอยู่ที่
หมายเลข47
254,000นะลดแล้วเหลือ 79,000
บัตรคิวหมายเลข31เรียน
อันนี้ 300,000 กว่านะเหลือ 88,000 เป็นโต๊ะข้างเตียงจริงๆต้องมี2อัน เป็นลิ้นชักนี่ก็ตู้ลิ้นชักนี่ก็แบบได้อยู่นะ 196,200 เป็นเหลือ 56,000 แต่ว่าแต่มันดูกองแกงเหมือนกันนะอันนี้ของอะไรอ่ะอ๋อมีรอยเนี่ยเขาจะมีตำหนินิดนึง มันก็เลยตอนนี้ก็น่าจะเป็นของเบเกอร์ 87,000จาก 97,000อันนี้โครงไม้ ชั้นไม้นะฮะ 196,000เหลือ 68,000อุ้ยฉันชอบอันนี้ว่ะที่เป็นหุ้มด้วยหนังกระเบนเนี่ยแต่ไม่ใช่หนังกระเบนจริงนะมันเป็นลายปลากระเบนลายหนังกระเบนนะตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ 38,000จ้าเนี่ย
แล้วแต่องค์ประกอบอื่น
โซฟาพวกนี้จาก 201,000เหลือ 42,000เอ้ยตัวนี้น่ารักที่น้ำหวานนั่ง
ใช่ฉันชอบ
น่ารักดี ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ให้ถ่าย ให้ถ่ายเลย <laughs> เล่นเกม
น่าจะเหลือ20,000กว่า
ตัว24,000
24,000เห็นไหมได้อยู่ราคา
เออ
ได้อยู่ที่นี่นะคะไม่ได้ไปอยู่ที่อื่น
<laughs> ได้อยู่แปลว่า
<laughs> ไม่ได้ ทำไมทรงมันเหมือนโถส้วม <laughs> คิดไม่ดีอีกแล้วโอ้ขอโทษเราเป็นคนไม่ดี โอ้น่ารัก
ฉันชอบนะเวลานั่งแล้วมันแบบ
น่ารัก
ไม่ต้องยุ่งกับใคร
ดูเป็นส่วนตัว
มันดู isolate
เหมาะกับอันนี้ด้วย
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
นี่ หมอน
ไปแล้วไปจ้างเขาเสียไปหลายบาท
เนี่ย อ๋ออันนี้จาก 189,000เหลือ 48,000
แต่เจ๊ลองนั่งดูดิมัน isolate ดีมากเลยอ่ะมันสูง
เดี๋ยวลองนั่ง ก็รู้สึกมันไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่หรือไง ตอนขึ้นเราขึ้นหนีอะ
เหมือนนั่ง
<laughs> มันจะหล่นหน่อยอุ้ยอันนี้น่ารักเพิ่งเห็นอุ้ยแต่สีนี้ก็คนชอบอยู่นะ 14,000 จ้า
เอ้ยเรา 2,600
โอ้ยเหลือ 2,600 เองอันนี้เหลือ 2,400 เองหวาน
ใช่
อันนี้เหลือ 1,900 เองหวาน
ซื้อไว้ก่อนก็ได้น่ารัก
ถูกอันนี้ถูกน่ารักเนาะ
น่ารักแต่ทำไมมันยก
แม่เอามาอันนี้2 อัน
สองอันเหรออันนี้จะเถียนสุดเอาอันนี้ ของอันนี้ ปัญหาน้อยสุดอันนี้แค่โชว์
มีเท่าที่เห็นเลยครับ
อ่ะสองตัวนี้
อ๋อ
ถ้าเป็นชุดหนึ่งแปลว่ามีครับแต่ถ้าเศษคือไม่มีแล้ว
อันนี้ก็น่ารักนะคะอันนี้จาก 180,000นะเหลือ 68,000 อันนี้เหลือตัวละ16,500ตอนนี้เหลือแค่ 12,000นะคะ อันนี้ 25,000 เองหวาน Alice in Wonderland เนี่ยตัวเนี้ย ยิ่งใหญ่มากเลย 96,000 นะคะจากราคาเต็มคือ 382,000 หูใหญ่มากเลย โอ้โหนิ่มมาก แต่เราไม่ชอบนิ่มอย่างขนาดนี้นิ่มไป <laughs> น้ำหวาน นิ่มมากเลยอ่ะนั่งแล้วจมเลย ไม่ของที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นข้างล่างหมุนได้แบบว่า Italian design ตัวนี้สวยนะว่าไม่ได้ Chanintr แวร์เฮาส์อยู่บางนาตราดกม.23 นะ ตอนนี้เขามีลดถึง 90% จริงๆเขาก็มีลดแบบปีหนึ่งมีสักครั้งสองครั้งนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดคลิปนี้ออกไปอ่ะมันอาจจะหมดแล้วนะไม่ได้มีมันมี outlet อยู่แถวสุขุมวิทนะคะแล้วก็มีโชว์รูมที่พารากอนมีอะไรอย่างงี้ด้วย อันนั้นอะสไตล์แบบพวก country หน่อย French country อะไรอย่างเงี้ย
หมายเลข 39 40 และ4ค่ะขอบคุณค่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะ ของเบเกอร์ กระจก 50,000 กว่าบาทนะฮะใหญ่นะเหลือแค่ 18,000 ถามว่าคุ้มไหมคุ้มอยู่นะ 18,000 เนี่ย เอามาทำเป็นประตูได้เลยกระจกใหญ่มากดูสิ หมดแล้วเหรอ น่าสนใจตัวละ 220,000 นะฮะ เหลือตัวละ 56,000 ตัวนี้ ก็มีรูปภาพด้วยนะ เมื่อกี้ไม่ได้ดู รูปภาพ 6,000 กว่าบาทอันนี้น่ารักดีนะ 6,900 7,000 แหละ อันนี้แสนกว่าบาทแต่อันนี้สวยนะว่าไม่ได้ วันนี้นะคะเจ๊ก็พามาที่ Chanintr แวร์เฮาส์กม.23 นะคะบางนาตราดก็หอมปากหอมคอเนอะที่นี่เขามีลดราคานะคะถึง 90% เลยถ้าคลิปนี้ออกไปเนี่ยมันอาจจะหมดไปแล้วแหละแต่ว่าปีหน้าเขาก็ยังมีนะเขาลดแบบทุกปีแหละค่ะปีละครั้งหรือ2ครั้งก็เข้าไปติดตามที่เพจของ Chanintr ได้ add ไลน์ของ Chanintr มันก็จะบอกเนอะว่าเขามีในการลดราคาวันไหนบ้างวันนี้ลดถึง 90% เลยนะ up to นะคะก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะคะคลิปหน้าเจ๊จะพาไปช็อปไปเที่ยวที่ไหนนะคะก็ติดตามชมกันได้นะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย เรื่องมันเยอะ so much me.